อย่างดำกับหว่านเนี่ยนะครับ ดำเนี่ยดี ลงทุนน้อยฝ่า โรคแมลงอะไรเราก็ดูง่ายฝ่า เนี่ยอย่างข้าวดำเนี่ย อย่างข้าวหว่านมันมันถี่อ่ะ มันจะลงทุนมากกว่าว่าข้าวปลูก บางคนก็สองถัง บางคนบางคนก็ยี่สิบกิโล บางคนก็สิบห้ากิโล ยี่สิบห้ากิโล แค่สิบกิโล มันลงทุนน้อยฝ่า นี่ฟาร์มดูแลไอ้อย่างเนี้ย อย่างข้าวดำเนี่ย ดูแลมันน้อย เพราะโรคแรงอะไรเนี่ยไม่ค่อยเป็น อย่างข้าวหว่านนี่มันอย่างว่ามันหลายหลายอย่าง หนึ่งหญ้า สองข้าวปน มันหลายอย่าง อย่างข้าวดำเนี่ยมันหนึ่งข้าวป ข้าวปนเพราะท้องที่เราไม่ค่อยมีเนี่ย มันจะดูแลง่ายฝ่า อย่างผมเนี่ยไม่ได้ตัดเลย เนี่ยไม่มีเลย อย่างข้าวไอ้อย่างข้าวดีดข้าวเด้งอะไรเงี้ย ถ้าดำนะ ถ้าหว่านเนี่ยอาจจะมีมั่ง ข้าวท้องที่มันมีขึ้น เนี่ยครับ ปุ๋ยก็ประหยัดฝ่า น้อยฝ่าข้าวหว่านครับ
อืม
เพราะมันข้าวมันกอมันห่าง ระยะมันหากินง่ายฝ่า อย่างข้าวหว่านเนี่ย มันมันถี่อ่ะ ถ้าหว่านถี่มากเนี่ย มันจะเปลืองปุ๋ยฝ่า
อืม
ฝ่าข้าวพราวนะ ก็ลดลงนะ ถ้าถ้าดำนี่ลดลงกว่าหว่านครับ
อืม
ไอ้อย่างโรคแมลงอะไรเนี่ย อย่างพวกไอ้ม้วนใบไอ้หนอนกอหนอนอะไรเนี่ย ก็จะน้อยฝ่า
อืม
ดีฝ่าข้าวหว่านหน่อยๆ ต่างกันครับ มันมันนะว่าไอ้ปักดำในเครื่องเนี่ยมันจะทิ่มลึก มันจะเศร้าอันนี้มันจะตายหัก แต่ถ้าดำเองเนี่ยดีฝ่าครับ
ดำด้วยมือดีกว่า
ดำในมือดีฝ่าครับ แต่นี้ว่ามันใช้คนงานมันอย่างว่ามัน
ใช้คนไม่ไหว
สูงครับ มันสูง เขาว่านะมันสูง
อืม
ที่ดำในคนเนี่ยออกเร็วฝ่า ที่ดำในเครื่องจะออกช้ากัน รวมๆเป็นอาทิตย์น่ะ
อืม
สี่ห้าวันเนี่ย
ครับ
ครับเนี่ยลองดู
อืมแล้วที่ทางกรมการข้าว สกวสวก เอ่อสวทชอะไรมาช่วยทดลองที่นี่เนี่ยเขา เขาลงทุนให้ทั้งหมดเลยหรือยังไงครับ
เขาว่าเขา ลงทุนให้ เขาว่าก็ลุงช้อย อย่างเนี่ยลุงช้อยลงห้าพันเนี่ย พอไหมลงทุนเนี่ย ผมบอกพอ เขาว่าเขาจะให้ไร่ละห้าพัน
ไร่ละห้าพัน
ครับ ไร่ละห้าพัน เนี่ยว่าเขาจะชดเชยให้ไร่ละห้าพัน
อืม
ทีนี้ก็ถามว่าพอไหมบอกพอห้าพันพอ
ครับ
มันแพงที่ว่าเราหนึ่งเราจ้างเขาปักดำเนี่ย มันแพงทีเดียว
ครับ
ใช่ไหม
ช่วงแรก
ช่วงแรก ทีนี้มาลงทุนทีหลังก็น้อยลง มองดูว่ามันน้อยฝ่าหว่านน่ะ ไอ้ปักดำกับหว่านเนี่ย
ครับ น่าจะลดลงไร่หนึ่งสัก สักเหลือเหลือต้นทุนสักประมาณสามพันกว่านี้อยู่ไหมครับ
ผมว่าอยู่นะครับ
ในเขตลาดหลุมแก้วเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ปักดำมันดีครับ แต่ตอนที่ว่ามันโลม
อืม
เนี่ยมันโลมเนี่ยตอนมีปัญหาโลมอย่างเดียวไอ้อย่างไอ้อย่างสมาชิกผมเนี่ยเขาบอกว่าเขากลัวโลมอย่างเดียวว่าหนึ่งจ้างเขาฉีดอย่างเขาทำเองไม่ไหวเงี้ยเขาจะจ้างฉีดเนี่ยมันจะแพง
ตอน เดินยาก
เดินยากมันโลม
ครับ แล้วตอนเกี่ยว
เนี่ยมี ตอนเกี่ยวก็ยังดีเขากลัวโลมอีกอะแต่อย่างหน้าฝนเนี่ยอย่าเพิ่งไปทำเลยครับทำในช่วงหน้าแล้งดีฝ่าอย่างเนี้ยไอเดือนมกราเมษาอะไรเนี่ยมีนาเนี่ย
อืม อ๋อเพราะงั้นหน้าหน้าฝนก็ต้องไปใช้วิธีหว่านเหมือนเดิม
อย่างเงี้ยทำได้ ครับ
ครับ
ใจดีที่ว่าเขามาปรึกษาผมเขาบอกว่าหว่านหน้าหนึ่งดำหน้าหนึ่ง
สลับกัน
สลับกันครับ
ครับ
ที่ให้เขาบอกว่านะ
อืม
ที่ทางเกษตรเขาแนะนำ
ครับ แล้ว เคยเคยปักดำมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยครับพระองค์นะครับ
ไม่เคยเลยในชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ครับชีวิตเมื่อก่อนนี้ไอ้เรื่องไฟอะดำแต่มาเรื่องรถเนี่ยเพิ่งจะดำหนนี้หนแรกเลยครับ
คนแรกเลย
ครับหนแรกเลยเนี่ย
อ๋อสมัยที่ยังใช้ควายตอนนั้นคือดำ
ดำครับ
กี่ปีมาแล้วเนี่ย
คลาดดำ โอ้โหหลายปีครับ
ครับ
เลิกมาตั้งแต่พศ สิบสองกับสิบสามอ่ะ
ก็ร่วมสามสิบกว่าปีเนาะ
ครับ
ครับจากควายแล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็นรถไถเดินตาม
ครับ
แล้วก็มาใช้วิธีหว่าน
หว่านครับ ไร่หนึ่งอย่างสูงสุดเลยก็ยี่สิบห้ากิโลครับ
สองทางครึ่ง
แล้วต้อง สองถังครึ่งถ้าจะให้ดีนะอยู่ไม่เกินสองถังก็ดีครับ
ครับ
ต่ำจากนั้นก็ดีแต่ถ้าเราต้องดูว่าข้าวคุณภาพว่างอกดีไหม
เมล็ดพันธุ์
ถ้าเม็ดพันธุ์น่ะถ้างอกดีนะสองถัง ก็พอแล้วครับ
ครับพอ
พอ เปรียบเทียบกันมองดูว่าดีแต่นี้มันเขาคนเราเคยถี่แล้วมาห่าง
<laughs>
ก็ทำใจไม่ได้แต่ตอนนี้เขาบอกโอ้โหดีใช้ได้เลยเขาบอก
อืม ดีใช้ได้ยอมรับเลยใช่ไหม
ครับครับ เขาจะดูผลงานก่อนว่าอย่างแปลงเนี้ยแปลงช้อยเนี่ยจะได้สักเท่าไหร่ดีไหม
อืม
ถ้าดีก็มีคนก็ว่าเขาจะดำมั่งสักห้าไร่สิบไร่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็มีเขาว่าเขาจะลดทดลองกัน
ครับ
ก็ลองดู เขาว่าดีราคามันได้ดีเขาบอก
ครับ
นี่มันจำนำได้ทุกเม็ดเขาว่างั้น
เออ
แต่มันก็ดีผมก็ว่าดีนะ
ครับ
มันต้องมีส่วนครับผมว่ามีทบอย่างว่าข้าวเนี่ยมันจะล้นตลาดอ่ะเขาไม่เอาข้าวคุณภาพดีอ่ะใช่ไหมอย่างว่าข้าวไอ้อย่างสามเดือนหรือไอ้เก้าสิบวัน
อืม
เจ็ดสิบห้าวันเนี่ย ผมว่า มันออกเร็วอ่ะ ผมว่าจะล้นตลาดอย่างไอ้ข้าวสี่เดือนเพื่ออะไรเนี่ย แล้วมันจะดีฝ่าคุณภาพดีเขาไม่ค่อยทำเขาไปทำข้าวอายุสั้นกันมากเขาว่าได้มากได้เร็ว
อืม
ไวฝ่า
ครับ
พันมันตอนนี้ที่ผมเคยขายอยู่ก็ หมื่นสาม
หมื่นสามนะ
ครับหมื่นสามยังขั้นต่ำกับหมื่นสองห้าร้อย
ครับ ครับ
ขั้นต่ำนะ
อันนี้คือต้องมาบรรทุกที่นี่เองเลย
ครับเขามาซื้อสดเลยครับ
มาซื้อสดที่นี่เองเลย
ครับเขาแล้วก็ซื้อสดไปแล้วเขาก็เอาไปตากเอง
ครับ
เขาจะให้ผมว่าบรรจุขายอ่ะขายในท้องที่หรือจะขายตามนอกท้องที่ก็ได้เขาบอกว่าให้บรรจุเป็นยี่ห้อของเราของว่าของเขตปทุมนี่ลาดหลุมแก้วมันจะได้มีที่หนึ่งหรืออะไรเงี้ย ผมว่ามันทำได้แต่ที่ต้องทำค่อยๆทยอยทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆหนึ่งลานตากเราไม่มี ใช่ไหม ลานตากเราสำคัญที่สุด ลานตากเราไม่มีแล้วแล้วแล้วอย่างเงี้ยเราตากผ้ายางอะไรเงี้ยเราจะได้แค่เกียนสองเกียนอะไรเงี้ยมันได้น้อย
อืม
เนี่ยทำขาดมีปัญหา
ครับมันก็ต้องค่อยทำค่อยไป
ครับค่อยๆคิดค่อยๆทำไปอย่างผมไปดูนางลือเงี้ย เขาก็มีลานตาก อย่างที่ไอ้สวนแตงนั้นไม่มีก็แบบผมเนี่ยเขามีอยู่เก้าคน
อืม
เขาก็ยังไม่ไม่นั่นเขาบอกเขายังเป็นน้องใหม่
ครับ
ไปดูเขาแต่ไปดูแปลงแรกเขานะหัวจานมันแค่เนี้ย
ครับ
ลูกน้องผมพวกจรุนพวกนี้เขาไปกันบอกโหอย่างนี้ใช้ไม่ได้
อืม
มันอ่อนไป เขาเขาบอกว่าเขาใช้สารชีวภาพ
อืม
ชีวภาพจริงมาได้ได้ผลจริงแต่ทีนี้ว่าฟาร์มผลผลิตเรามันต่ำครับ
มันต่ำ หมายถึงรวงอะไรนี่มันเม็ดมันไม่
เอ่อมันด้อยกับเขาทั้งหมดน่ะมองดูมันอย่างว่าไม่ไม่ถูกไม่ไม่ไม่ถูกไม่จูงใจเราอ่ะ
มันมัน ผลผลิตไม่ดี
ไม่ดีครับ
ครับ
แล้วมีอีกสองเจ้านั่นละเจ้าละห้าไร่สี่ไร่กว่าๆน่ะของเขาดีโอ้โหงั้นใช้ได้
อืม
ก็มีสองคน
ครับที่ดีกว่านี้เพราะอะไรครับระหว่างชีวภาพกับเพิ่ม
ที่ผมไปดู
ปุ๋ยเคมีเข้าไปหรือยังไง
อย่างปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาว่ามันอันตรายกับตัวเรา อย่างชีวภาพเนี่ยมันตัวเราไม่ไม่อันตรายคล้ายๆว่าไม่รับสารพิษอะไรเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะลาดไปทั่วนาเลย
อืม
แล้วเขาจะหยดตามน้ำมาเขาวิดน้ำแล้วเขาหยดไปเลย
ครับ
มันก็ดีอย่างแต่อันนี้ข้าวมันไม่ค่อยดีอย่างปุ๋ยเชียวอ่า
ดีอย่าง ผลผลิตมันมันใช้ไม่ได้
อ่ามันต่ำ
ครับ
ผมว่ามันมันก็ค่อยๆไปนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหมาหยุดปุ๊บเลยค่อยๆทยอยให้น้อยลงอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
น่าจะเป็นไปได้ครับ
คือใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
อ่าผิดคุณภาพหนึ่งสารตกค้างไหมอะไรเงี้ย
ครับ
คงทำนะครับ ผมว่าให้เขาทำอ่ะแต่ทำใครว่าทำข้าวขาดทุนไม่จริงหรอกครับ
อืม อืม
มี แต่มากน้อย
ครับ
มันอยู่กับเราเราทำเองหรือเปล่า บางคนจะจ้างตะพืช
อืม
อย่างนาเองเนี่ยมีเยอะฝ่า อย่างนาเช่าเนี่ยธรรมดาเนี่ย
อืม
มันทั้งค่าเช่าด้วยอะไรด้วยมันมันอย่างว่ามันก็มีน้อย
ครับ
บางคนเขาว่าโอ้โหจ้างจ้างสบายสบายตัวเราแต่เงินมันเหลือน้อยอ่ะ
ใช่เหลือกำไรนิดเดียว
นะครับ
อืม
เนี่ยมันมีปัญหา
มันอยู่ที่ระบบการลงทุนระบบการจัดการน่ะนะ
ครับ
เป็นเป็นสำคัญ
ใครว่าขาดทุนไม่จริงอะคนก็ถามผมว่าคุณช้อยขาดทุนไม่ทำนาเนี่ยบอกไม่ขาดทุนครับ
อืม อืม
มากหรือน้อย มันอยู่กับการดูแลด้วย
ใช่ ครับ
ไม่ใช่ว่าทำแล้วเปิดไปไหนก็ไม่รู้ เอ
<laughs>
อเราเห็นงานเขาดีกว่าเราเราก็แย่ เราเงินหนึ่งเราต้องดูงานเราก่อน
อืม ครับ
งานเราเรียบร้อยแล้วเราไปทำที่อื่นฉันพูดเขาทุกคนนะไม่ว่าใครก็แล้วแต่
อืม
อย่างโรคแมลงนี่ก็มีส่วนมีมั่งนะ แต่ที่ว่าหนึ่งถ้าท่วมไปนี่มันอยู่ระยะยาวอะ ข้าวจะทำแล้วมันจะได้ดี คนเราทำใช้ดีนะปีละสองครั้งก็พอแล้ว
อืม ครับ ไม่ต้องทำตลอด
ไม่ต้องทำตลอดครับทำตลอดนี่ลงทุนเยอะ
อืม
ใช่ไหม อย่างทำตลอดเนี่ยบางคนก็บอกว่า พอวิทน้ำปะเอ้ยเกี่ยวปั๊บเผาฟางเผาฟางแล้ววิทน้ำเลย ดีไม่ได้พักฟื้นน่ะ
อืม
มันจะมีโรคไอ้แก๊สไอ้ฟางมันเน่าอยู่อะไม่ค่อยจะเน่าแล้วกวาดไปแล้วข้าวมันจะแดงโทรมอะไร
อืมอืม
มีปัญหา ถ้าเราทำปีสองครั้งเนี่ยอย่างรัฐบาลเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำปีสองครั้งได้ไหม แต่ทำได้ดี
อืม
มันมีพักฟื้นอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเรามีระยะพักฟื้นว่าเราทำเทือกให้ดีอะไรให้ดีอะไรพร้อมเนี่ย
ครับ อืม
มันก็ดี